โอ้ย ไปลงฝั่งนู้นไป นี่ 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 มา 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 นั่น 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 เอา เอา ไป เห็นปะ เบ้ย เอา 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 กินไป บ่ทันกิน เอา ขวางอีกนะ ขวางหญ้าวะ เอา เอา มาแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่ง ตัวแรกแห้งมัน <laughs> ตกปลาเข็ง โอ้ ถือว่ามันคักอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย การอุดมสมบูรณ์ของกันในไอ้งานไฮ่งานนาเนาะพี่น้องเนาะ วงในเวียงคือขว้างเข้า ได้มาตัวหนึ่งแล้ว อ่ะ เดี๋ยว ถุงใส่มัน เอานี่ถุงใส่ เอางามๆ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเด้อ ช่องของพรานศักดิ์พาเลาะท่ง มื้อนี้มาเลาะปักเบ็ดพี่น้องครับ ก็เลยนี่แหละได้เหยื่อ อันเหยื่อขี้ไก่เดือนครับนี่ นะ อ๋อ นี่ก็ได้เบ็ดมาจากน้ำจากเล็กจากน้อยเนาะครับเนาะ สดๆ เลยขี้ไก่เดือน จั่งใดไปลุ้นติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิหมานหน่อยหมานหลายส่ำใดครับพี่น้องครับ โอ้ย เบ็ด เบ็ดนะเนี่ย ไป <laughs> มันกับมันหลังนี่เดี๋ยวบ่เนี่ย เอา เอาอีกแล้ว เอา มาหันละ เอามันสั่นก่อน
ใส่ปุ๊บติดปั๊บ โอ้ย หมานแต่ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย ปลาดุกปลาค่อคือสิหมานปากบ่เนาะเนาะ
รอช่วงเดึกปลาดุกปลาค่อใหญ่นะช่วงนี้เอาปลาน้อยไปแต่ก่อน
แม่นบ่ เอาปลาหมอตายเพราะปากอีกแล้ว อันนั้นนาเพิ่น จะลักใส่เบ็ดนาเพิ่นบ่น่ะ
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่แหม
จะไปใส่นาเพิ่นจังได๋ เพิ่นสิฮ้ายเด้
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ใส่โดนแล้ว พูดใส่ได้มาหลายหลังแล้วนี่
แนวหม่องที่ได้กินน้ำเย็น <laughs> เฮือนผู้ใหญ่บ้าน อันนั้นแดนเพิ่นนี่นั่นพุ่น เจ้าของเฮือนเพิ่นอยู่พุ่นพุ่น
เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นบ่เห็นดอก เพิ่นบ่เห็น
เฮ็ดไปอีกแล้วบัดนี้ มันจะได้กินปลาให้ได้กินแนวใดน้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ใส่หม่องใดล่ะบัด มันเป็นเจ้าของนาใส่วะ แทนที่จะตัดมันเป็นเปียนนี่ก็บ่ตัดให้ มันใส่เบ็ดยากนี่แหม
พุ่น
เจ้าของนาโอ้ยเนาะ
เฮือนเพิ่นอยู่พุ่น <laughs> คือจะได้ไปหาลักใส่ของเพิ่นบัดนี้
มันหกเปียงคือบ่มาตัดหญ้าออก หม่องใดวะ
โอ้ย
ใส่บ่ฟัง
รอผัก ของแซ่บ โอ้ย มีหมากดอกพร้อม ของแซ่บเด้ เนาะ คักคัก ถือพี่น้อง ถือ ถือแล้ว ถือ ปลาเข็ง โอ้ย ใส่ตะเวนหมานแต่ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย อุ้ย ปลาเข็งแม่ใหญ่ อันนี้แม่ซ้ำนี่ อันอยู่ตลาดก็สามตัว ไม้สามตัว 10 บาทเหมือนเด้อพี่น้องเอ้ย สามตัว 20 บ่เดี๋ยวนี้ สามตัว 20 บ่เดี๋ยวนี้ ท้องไฮ่ท้องนาเฮามีกับข้าวเสมอครับ
เออ พี่น้องมายามเบ็ดนำกันครับบัดเนี้ย ว่าหลังนี้บดนี่ เดี๋ยวเด้อ เปลี่ยนใหม่ซะเปลี่ยน มันคือยังห้อยมันกัดแล้ววะ ตามเหยื่อพี่น้อง ตามเหยื่อ เอา บัดนี้ จับได้อันนี้เอานั่นเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ย นั่นเห็นบ่พี่น้อง นั่นนี่ จับได้ขี้หลีดเขาขี้หลีดแล้วครับ เสียบเลย เกาะมันกกปีกก็นี่ละ มันไต่ขึ้นกอเขาซะละ นอนนี่ เออ ลิ้นกันได้ไหม ต้องเอาใบวี่ไว้ก่อนพี่น้องครับ จะไต่ขึ้น ลิ้นอยู่นี่แล้วบ่นะ กอกับมันนี่พอดี เอาไปเพิ่งหลังอื่นครับ มา พอได้ย่ำขึ้นคือเป็นจังซี่เนาะ บ่ได้เนาะ ลังได้ก็ถึงเบียร์เนี่ยอยู่พี่น้องเอ้ย เหลืออยู่นะ โอ้ยเบ็ดสรอสรอเฝ้าเบ็ดเสย ต่อบ้านกิน
ใส่ใส่ใส่
โอ้มันมีคนตัวนึง
นี่มึงมา
ชัดๆเลย
โอ้ย
ไปไป
ใช่ล่ะ พูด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 โอ้ยโอ้ย ไปยังไปยังเดี๋ยวเด้อ
ผมจะชัด
โอ้ยปลาดุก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 
งานว่า
โอ้ย ปลาดุกไหมปลาดุกไหม แม่นแม่นเหลียงอุ้ยหุ้ยเลย ปลาดุกหน้าขางหันแท้เอามาขึ้นเอาขึ้นมา โอ้ยนี่ อุ้ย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 
ของยาไว้ที
เอาเอา ยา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 
โอ้ยเนาะ เอาไปทางไหนล่ะ รอบหอดยาขึ้นมาน้ำพี่น้อง
ปลาดุกไหมปลาดุกไหม
มีของหมองไหนอยู่เนี่ย เปลี่ยนมาสิเอาบัด นี่ครับ ไม่เลย เตะไม่จักเด็กจักน้อยแล้วครับพี่น้อง ไปถึง นี่ถ้าดีๆโอ้ งามๆเลยใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาการปลดก่อน โถ่ นี่ครับ
โอ้ยอย่างงาม เป็นปลาดุกไหมเนาะพี่น้อง
ตลาดแซ่บแต่ละฮะ ลงไปเลยบัดโอ้ยปูก็ได้ปูเขาปูดิพี่น้องเอ้ย หนีบมือของกัน <coughs> ปึ๊บลงไป อ้าวคือบ่ลง ข้าเงียงเลยเดี๋ยวพี่น้อง บ่ระวังกับบ่ได้ดินี่ ปวดขึ้นยังนี่ดิเอ้าเอ๊ะได้ละนี่ เงียงกับมาคัดไปอีกเออลงง่ายกันนะแม่อ่ะ ติดตามไปบนน้ำกันนะพี่น้องเด้อผมก็จะทำการ ใส่เกียร์ไว้อีกก่อนโอ้โห โอเคแล้วให้ละ บากไปอีกตัว เพื่อได้ยามรอบต่อไปพี่น้องครับ หาทำอะไร พดเอาดีๆว่ามันกันนะมันจะบ่ได้ของมาอีก
พี่น้อง ลมหนาวกำลังมาแล้ว ยามรอบแรกบ่หมาน มีแต่ปลาเข็งช่วงแลง กับได้ปลาดุกใหม่น้อยตัวเดียว สิปิ้งกินแหละพี่น้อง ฮองท้องก่อน ซ้ำได้ตัวใหญ่ หิวข้าวแล้ว บรรยากาศลมหนาวกำลังมาแล้วพี่น้องตอนนี้ ปลายฝนต้นหนาวแล้ว เดือนตุลาแล้ว ย่างปลาครับพี่น้อง กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาตอนนี้ ปลาเข็ง สอง สี่ หกตัว กับปลาดุกตัวหนึ่ง ก็เป็นหอยครับ ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศครับ หาใส่แล้ว สุดยอด ปิ้งปลาเข็ง ปิ้งปลาดุก กินข้าวนำกันครับพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้วครับ กับจี่หอยเชอรี่นำ เรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์พี่น้อง สุกแล้วครับ ปิ้งปลาเข็ง สอง สี่ หกตัว ปลาดุกตัวหนึ่ง กับบักหอยกับปูนาตัว มาเอามา ในเวลาแล้วพี่น้อง มา มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้เด้อ ผู้ทุกคนครับ ห่วย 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 เอา
เออ คักเลย มา มา มา
หอยมานำ
เออ คักเลย กับปลาแดกบองจักหน่อยหนึ่ง เอา เออ หอย โอ้ กินฮ้อนๆ คักเลยวะ
ฮ้อนบ่ฮ้อนตัวบ่ได้ดอก แล้วปุ๊บถิ่มปั๊บเลยล่ะ มันฮ้อนแฮง
เอาเลยวะ
จิ้มมาได้บ่ เอา จิ้มไป บรรยากาศสุดจังหันพี่น้องเลย ท้องไฮ่ท้องนา เมนูสุดแซ่บ มาพี่น้องมา ลงมือเลยครับบัดนี้
มาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ โอ้ ปิ้งปลาดุกใหม่ไหม กับจ้ำปลาแดก โอ้ย ขี้ปูเนาะ อือฮึ โอ้
มากินนำเนี่ย ข้อยก็หิวข้าวเด้
เอากินกิน มา เอาปลาดุกปลาเข็ง
เอาหยังก็ได้มา
ถอดออกมาสิ
ตำปลาแดกบองเป๊ะๆ นี่
อ๋อ
พี่น้องเอ้ย ปลาแดกบอง ท้องไฮ่ท้องนา สุด
บักหอยก็อย่าลืมเอาตาออกนำนะ มันบ่ได้กินนั่น ขี้หิบยากดิ <laughs> โอ้ แม่ปลาเข็งแม่นี่มันมาคักเลย
งาพี่น้อง หอยเชอรี่
พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง สำหรับยามยามคืนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ปลาดุกปลาเข็ง บักหอย ขี้ปู นะฮะแล้ว ผักกับผักแกล้มนี่ครับ ผักกันจอง เนี่ย ผักกันจอง จุ่มลำลำ เอาอีเหลือน้ำเนี่ย ตับปลาเข็งกับบี ผมบำลำดีพอดีเลย แล้วก็ติดตามตอนไปยามยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ารอบดึกก็ได้ยามอีกรอบ แล้วก็ยามมื้อเช้าอีกรอบหนึ่ง
ตอนไปกู้นำ
กู้ความ อยู่ไป มาติดตามตอนไปยามนะพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับ ครับ ตอนไปยามเนาะ สวัสดีครับ เช้าที่มืดอือคือ ตอนนี้ฝนตกรินพี่น้อง มากู้เบ็ดเบิ่ง มาขึ้นไปยามอีกรอบหนึ่งก็บ่ถืกบ่หมาน ทีมงานหากินบ่หมานแล้ว
เป็นจังได
จะเป็นจังได มื้อนี้มืดอือคือพี่น้อง พายุเข้า มื้อนี้วันที่หยังก่อ
14 15 เนี่ย
10 เท่าใดบ่
วัน
ยัง
พุธ
วันพุธบ่ ฝนตกรินกับบรรยากาศ ตอนเช้าๆ เพิ่นว่าพอดีพายุเข้าบ่มื้อนี้ มื้อนี้วันที่ 14 ตุลาคม วันอังคารนะครับ เพิ่นว่าพายุเข้าเด้ มันทางสารคามนี่ครับ ไปเบิ่งลุ้นนำกันครับพี่น้อง ถืกจักโต ว่าสิถ่ายตอนตะเว็นขึ้นก็ตะเว็นก็บ่ขึ้นให้ มืดอือคือเลยมื้อนี้ เอา หลังนี้บ่กบบ่ บ่ถืก บ่ถืกบ่ บ่ถืกก็ไปครับ หลังนี้ก็บ่ถืกอีกบ่ โอ้ ทีมงานหากินบ่หมาน เปลี่ยนชื่อช่องใหม่เด้อมัน เฮ้ย แม่นหยัง งูบ่
ดุกดักดัก
เอ้ย ยังถืก
โอ้ บ่ขอไง
โอ้ย โอ้ ยกขึ้นป๊าด ใหญ่หลาย น้ำไฮ่นาบกวะเลยบัดนี้ เอ้า สูบน้ำใส่ไม้ในไฮ่นานี่
เออ นั่น
โอ้ ใหญ่หลายบัดนี้ เฮ้ย
คักเลยพี่น้อง โอ้ พอปน พอปน
คักคักคักบัดนี้ แหม ยกขึ้นน้ำไฮ่นาบกเลย มันเข้าสิแก่บ่ล่ะบัด ใหญ่หลายพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนเด้
แต่ว่ารุ่นนี้กินข้าวลึก
ตัดแต่เสือกโลด
โอ้ ที่พะวอมัน เกินความพยายามนะ เอามาของกันไว้ดี
ในการ
นั่น ลงไป
ฝนตกห้ามโทรศัพท์ข่อยสิบ่เปียกมัน ฝนตกมานี่แล่นหนีไปหนีมันนี่ มันกำลังมืดมา มืดมา มืดมา ข้าวออกฮวงแล้วพี่น้อง ประมาณต้นเดือนหน้าก็น่าจะได้เกี่ยวแล้วครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาตอนนี้ สดชื่นอย่างแรง ยังอีกบ่ดิ ยัง โอ้ย เอา คือสิเลี้ยงหลังปานนั้นน่ะนี่ ไผล่ะ อันแม่ง อันเจ้า มันคืออยู่สูงๆ พุ่นน่ะ อันนั้นนี่ นี่แหม มันถืกบ่น่ะ พุ่นแม่เสียกอยู่สูงพุ่นแหม นั่นแม่ นั่นแม่ นั่น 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 อุ้ย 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 นั่นล่ะ นั่นล่ะ ไปยัง
เลี้ยงหลังอีหลี
ปลาค่อใหญ่ โอ้ย แฮงใหญ่คักตัวนี้ มา น้ำไฮ่นาบกอีกแล้วบัดนี้ เอ้ย แต่ตัวใหญ่ๆ พอเอ้ยบัดนี้ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พุ่น โอ้ นุ่น
โอ้ย น้อง
สามตัวป่นอิ่มพุ่นล่ะพี่น้อง <laughs> ใหญ่หลาย
ปล่อยได้ไหมฮะ
สามตัวป่นอิ่มเลยนี่ เอ้ย อย่าเพิ่มปล่อย
เด้
ถ้ามีแนวกินง่ายอยู่ เห็นบ่กินข้าวห้อยเกลือนะ ไหนเบิ่งหลังยังอิ่มหันคือว่าถืกที่หลัง อุ้ย อุ้ย เบิ่งนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวขี้เดียนทำงานเลยพี่น้อง ยาม
นี่มันนอนอยู่ลึกๆ พุ่น พูน มุดมุดมุดอยู่ลึกๆ พุ่น มันเล่าเมื่อยแล้ววะ มันสูมายามกูซ่า กูนอนถ่ากูตั้งเมื่อคืนคือว่าเด้เนาะ
ปวดข้างหมดแล้ว ปลาก็เลย
มิดซีรีฮอดก็บ่ดิ้นให้ข่อยมันเนาะ มันก็สิเมื่อยแล้วล่ะ แหม มันถืกเลี้ยงหลังเลย หลุด หลุด ยกขึ้นมาอีก อุ้ย โอ้ย สามตัวป่นอิ่มอีหลี มีแต่ตัวบักใหญ่ๆ เลย
คักขนาด เอา อ้าว มัดกันไว้ดีเลยฮะ หาปลาก่อน
เอาพี่น้อง เอาเก็บปลาให้กัน โอ้ มันหล่อ ดีใจพี่น้อง สองโต สามโตแล้ว โอ้ย พี่น้อง อันนี้ไข่หยังนี่ ไข่แมงยงอยู่ ไข่อิหยังก็เอิ้นแมงไง แมงนบอะ บ่ แมงยงอยู่ แมงนบ แมงโพงมาดเนี่ย ไข่อยู่ปลายเขาเลย หนักหลายก็ห้อยตอดๆ ลงมา
แอม หลังนี่ดู
อิหยัง
เบ็ดคือหมูบอยู่ผู้ไปพุ่น
มันหมูบจะได้เพิ่นเอานั่นนี่
นี่
เอ้า เบ็ดมันคือนอนไปยังหั่น
แต่จังว่านั่นแหละ
โอ้ นี่เด้ ดึงขึ้นมากันนะ ชั่ว ค่ายังอ่ะ
โอ้ นี่นี่
นี่หยัง มึงนำ มึงนำ
โอ้ย น้อง มึงเนี่ย
มึงนำ มึงนำ อีหยัง โอ้ย บ่แม่นเราสิได้เซาภารกิจแล้วบ่ มันคือขาวเพแหวงหั่น
บ่ดิ
บ่จะได้จนขาว
บ่
เป็นหยัง
ถ้ามันตัวจังซี่ มันบ่ดึงแฮงปานนั้น นอกจากว่างูสิมันดึงมันอีกทีนึง
เอาบ่
เออ
ไปเรียบร้อย ขาว ในเซาภารกิจเรียบร้อย หนึ่งตัว
นั่นเห็นบ่
อันนี้ก็เป็นบ้านโนนนะพี่น้อง บ้านโนน ตำบลขามป้อม หน้าตีนบ้านครับ
ปลา
โอ้ ข้าวปีนี้ก็เขียว ถือว่างามนี่ ใช้ได้อยู่ดีปีนี้ ถืกบ่ บ่ถืกบ่ ปูก้ามโค้งพี่น้อง ในสา บ่ได้ใส่เด้อพี่น้องสานะ
ผลสรุปยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ปลาค่อปลาเข็งนำแน่ โอ้ ว่างหันก็ว่ามันปลาค่อใหญ่ก็แม่นน่ะ สามตัว พอป่นก็พอดีคือว่านั่นล่ะ ยามคืนก็กินไปแล้วด้วยเนาะ อันนี้ก็สิไปป่นกินยามเช้านะพี่น้อง เบ็ดก็ได้มาบ่หลายหลังปานใด จั่งค่อยติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ พรานศักดิ์พาเลาะท่ง สิพาพ่อแม่พี่น้องหาอันใดอันใดแน่ จั่งค่อยติดตามต่อไปครับ สัญลักษณ์ของพรานศักดิ์ สองปูก็พี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คำพูดวาจาใดบ่สุภาพ ขออภัยไว้ ณ ตรงนี้นะครับผม ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ